2วันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะอยู่ด้วยกันเนี่ย เดินทางกันมาก็ คิดว่าจะเป็น2วันที่เราจะเรียนรู้เรื่องสำคัญสำคัญ3เรื่องด้วยกันนะคะ อันที่1ก็คือเรียนรู้เรื่องของ การออกแบบแผนการเรียนรู้อย่างไรให้เด็กเกิด Visiblelearning นะคะ แล้วก็ อันที่2ก็คือจะได้รับการเติมเต็มเครื่องมือ ซึ่งคราวนี้มีเครื่องมือสำคัญ2เครื่องมือนะคะ ก็คือเรื่องการถามนะคะ การตั้งคำถาม ซึ่งมีท่านอาจารย์ทิศนา แล้วก็ท่านอาจารย์สุธิระนะคะ ก็มีสองแบบด้วยกัน ไม่ใช่2แบบหรอก จริงๆ คิดว่ามันเป็นคำถามชุดคำถามที่สำคัญสำคัญที่จะพาให้เด็กเราเนี่ย ไปถึงเป้าหมายของการเรียนรู้นะคะ และอันที่3ก็คือเรื่องของการ ประเมินผลนะคะ ก็วันนี้ก็มีครูปาดนะคะ พี่ปาด ของเราที่เราเคยเจอกันในซูมนะคะ วันนี้ก็มันจะมาอยู่กับเราเลย แล้วก็ทั้ง2วันเลยนะคะ พี่ปาดจะอยู่กับเราค่ะ สำหรับกำหนดการของวันนี้เนี่ยคร่าวๆก็คือว่าเช้านี้ จะเริ่มต้นด้วยอาจารย์หมอวิจารณ์นะคะ ก็จะมา เรียกว่าเล่าให้ฟังนะคะถึง การจัดการเรียนรู้อย่างไรให้เชื่อมโยงนะคะ เชื่อมโยงไปสู่การ สร้าง Visiblelearning ให้เด็กหรือการเรียนรู้เชิงประจักษ์นะคะ ให้เด็กเขาเป็นเจ้าของการเรียนรู้ แล้วก็สามารถนำความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ก็จะมาให้ framework นะคะ ให้กรอบคิดให้เราไว้ เพื่อให้เราใช้ต่อในขั้นต่อไป ช่วงที่2จากอาจารย์หมอแล้วเราก็จะ แบ่งห้องเราจะแยกห้องนะคะ แล้วห้องข้างหลังนั้นเราเรียกว่าห้องที่1นะคะ ส่วนห้องที่ยืนอยู่เนี่ยเป็นห้องที่2นะคะคนที่อยู่ห้องที่1นี่มีท่านผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยท่านอาจารย์ทิศนานะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์หมอวิจารณ์นะคะ ส่วนห้องนี้ก็จะมี ครูปาดนะคะศิลวัฒน์สุศิลวรกับ พี่เปา แล้วก็ท่านอาจารย์เจือจันทร์นะคะค่ะ ก็ มีอะไรอีก แล้วก็ จะจบวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะ เรียนรู้กันค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีเวลาน้อยจริงๆ แล้วพรุ่งนี้เราอีกวันหนึ่งเราก็จะเรียนรู้เรื่อง การออกแบบ แล้วก็ได้ลองฝึกนะคะ แล้วก็ตลอดเวลาเนี่ยก็จะมีท่านผู้ทรงเนี่ยอยู่กับเราตลอดนะคะ สำหรับท่านผอ.ที่มาด้วยนะคะ ครั้งนี้ก็มีข่าวร้ายสำหรับท่านนิดนึงนะคะ เราจะลด เรียกว่าอะไรนะ วันนี้ตำแหน่งของท่านก็จะลดลงเราอยากให้ท่านร่วมเรียนรู้กับคุณครูเนาะ จริงๆก็คือว่าครั้งนี้อยากให้ท่านผอ.เนี่ยลองได้นั่งแลกเปลี่ยนกับคุณครู แล้วก็ลองคิดร่วมกับคุณครูนะคะ ก็จะรู้ว่าอ๋อการออกแบบแผนการเรียนรู้เนี่ยมันช่าง น่าสนุกจริงๆนะคะ แล้วก็ทำยังไงเนี่ยการที่ทำให้เราได้ ลองที่จะออกแบบ แล้วก็ลองที่จะลองทำแผนเนี่ยก็ อย่างไรที่จะทำให้เด็ก นำไปใช้ประโยชน์ได้ อันนี้คิดว่าอยากให้ท่านผอ.เนี่ย ได้นั่งเรียนรู้กับครูเป็นช่วงๆที่เราพาคุณครูเรียนรู้นะคะค่ะ
จากที่พี่ติ๋มได้เกริ่นไปสักครู่ครับว่ากระบวนการเช็คอินเราจะทำรูปแบบใหม่เราจะไม่แนะนำชื่อเพราะเราจะใช้เวลาค่อนข้างมากใช่ไหมครับแต่เรามีภารกิจให้ทุกท่านนะครับตลอด2วันนี้นะครับว่าทำความรู้จักกับเพื่อนให้ได้มากที่สุดอย่างน้อย10คนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในแต่ละ session ย่อยว่าเรารู้จักกันบ้างแล้วนะครับโดยไม่ใช่แค่รู้จักชื่ออย่างเดียวนะครับเรามีให้ 4 5 ประเด็นใช่ไหมครับน้องเมย์5ประเด็นนะครับที่เราจะต้องไปพูดคุยอย่างยืนระยะเพื่อรู้จักทำความรู้จักกับเพื่อนๆนะครับ
อันที่หนึ่งชื่อสกุล
1ชื่อสกุลนะครับอันที่2คือชื่อเล่นนะครับ สามารถบันทึกโจทย์ลงไปในสมุดที่เราแจกให้ได้นะครับบางทีอาจจะลืมก็ได้ระหว่างทางนะครับ1ชื่อนามสกุลนะครับ2ชื่อเล่น3โรงเรียนนะครับ4 วิชาที่สอนวิชาที่รับผิดชอบนะครับและสุดท้ายคืองานอดิเรกครับ
วิชาที่สอน ค่ะทวนอีกรอบค่ะพี่ก๊อฟ
เรามี อันที่ 1คือชื่อสกุลนะครับ
ชื่อสกุล
ชื่อสกุลนะครับอันที่2คือชื่อเล่นนะครับอันที่3คือโรงเรียนนะครับ ข้อที่4คือวิชาที่สอนหรือวิชาที่รับผิดชอบนะครับและข้อสุดท้ายคืองานอดิเรกนะครับ
ค่ะ
เราทำยังไงก็ได้ครับให้เรารู้จักเพื่อนใน5ประเด็นนี้ให้ได้มากที่สุดภายใน2วันนี้แล้วก็ในกระบวนการย่อยในแต่ละห้องเนี่ยเราก็จะมีการมาเช็คดูว่าเอ๊ะเราได้รู้จักใครบ้างแล้วที่ต่างโรงเรียนต่างพื้นที่นะครับเพื่อให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดเครือข่ายในการทำงานร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมดแล้วครับพี่ติ๋ม
ก็ นอกจากพวกเราแล้วนะคะวันอีก2วันนี้ก็จะมีท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะอยู่กับเราก็จะมีท่านอาจารย์หมอวิจารณ์พานิชนะคะท่านอาจารย์ชิสนาแขมณีท่านอาจารย์ เจือจันทร์จงสถิตอยู่นะคะแล้วก็ท่านอาจารย์สุธีระประเสริฐสรรนะคะแล้วก็พี่เปาคุณปิยพรมันทจิตแล้วก็ครูปาดครูศิลวัฒน์สุศิลวรนะคะซึ่งอันเนี้ยจะอยู่เติมเต็มแลกเปลี่ยนกับพวกเราตลอด2วันนะคะทีนี้เบื้องต้นนี้ก่อนที่เราจะได้รับฟังอาจารย์หมอวิจารณ์นะคะพูด ได้ บรรยายให้ฟังถึง เรื่องของ Visible Learning นะคะจะขอเชิญ ดร.อุดมวงศ์สิงห์นะคะจากกสศ.กองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษานะคะกล่าวต้อนรับ ทุกท่านนะคะ สัก เล็กน้อยนะคะเชิญดร.อุดมค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ เห็นหน้าสมาชิกหลาย ๆ ท่านเราก็รู้สึกอุ่นใจนะครับ เนื่องจากว่า เป็นกลุ่มที่ได้รับการ คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ ต้องกราบสวัสดีนะครับ ท่านอาจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชนะครับ อาจารย์เปาแล้วก็ ครูปราบนะครับ ที่ วันนี้เดี๋ยวจะมาพบกับพวกเราทุกคนนะครับ ในนามของกสศนะครับเขาให้มากล่าวสวัสดี แต่ความจริงแล้วผมอยากจะขอบคุณทุกท่านมากกว่านะครับ เพราะว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาของโครงการ ครูเพื่อศิษย์นะครับเรียนรู้สู่เชื่อมโยงเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นการทำงานที่มีลำดับขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่การเลือกทั้ง 16 โรงเรียนนะครับ ที่มาจากโครงการทั้งของกสศนะครับ ทางพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นกลุ่มเรียกว่าเป็นกลุ่มแกนนำนะครับ กลุ่มผู้บริหาร กลุ่มคุณครูที่มี วิสัยทัศน์นะครับ มีความคิดเพื่อ มุ่งผลการเรียนรู้เพื่อลูกศิษย์ของทุกท่านเองนะครับ แล้วก็ จากการทำงานหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ การเจอกัน PLC ออนไลน์ผ่าน ระบบ Zoom Meeting เนี่ยอย่างน้อยๆ 3 ครั้งอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยอาจจะมีการทำงานมากกว่า 3 ครั้งที่เราได้รู้แล้วก็ได้เห็นแล้วก็ได้ร่วมพูดคุยกับทุกท่านนะครับการเดินทางตั้งแต่นั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ท่านคงจะเห็นผลงานนะครับ ผลงานว่า เรียกว่าสารตั้งต้นจากท่านอาจารย์หมอวิจารณ์นะครับ ที่ได้เขียนหนังสือขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้วยแนวคิดที่ความจริงผลที่เกิดขึ้นกับเด็กที่เราเรียกว่า learning outcome หรือว่าภาคปฏิบัติที่เชื่อมโยงมาสู่ภาคทฤษฎี หรือว่าแนวคิดของหนังสือเนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับกับโรงเรียนของทุกๆท่านนะครับ ตัวอย่าง 16 โรงเรียนนี้นะครับ คิดว่าเป็นแกนนำเรียกว่าเป็นกระสวยอวกาศไปก่อน แต่ว่าเพื่อนๆที่อยู่ในทั้งโครงการ TSQP ก็ดีพื้นที่นวัตกรรมก็ดี เราเชื่อว่าก็น่าจะมีความหลากหลายของความสำเร็จนะครับ ที่จะได้มาแลกเปลี่ยนกับพวกเราในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วกสศก็มีความคาดหวังกับโรงเรียนที่เป็นแกนนำทุกโรงเรียนนะครับว่า เรา มีแนวคิดที่จะให้โรงเรียนพัฒนาตนเองเนี่ยเพียงประมาณสัก 10% ของโรงเรียนขนาดกลางที่มีอยู่เกือบ 8,000 แห่งทั่วประเทศนะครับ แต่ว่าอีก 90% หรืออีกเกือบ 30,000 โรงเรียนเนี่ยจะนำนวัตกรรมหรือว่าวิธีการหรือว่าผลงานที่เกิดขึ้นจากพวกเราไปใช้อย่างไร อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราคิดว่าคงต้องมีคนช่วยเราทำอีกเยอะนะครับ พวกเราก็คงจะเป็นงาน ชิ้นงานนำร่องหรือเป็นโมเดลที่สำคัญนะครับ แล้วก็อีกนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าการทำงานของโรงเรียนขนาดกลาง หรือว่าโรงเรียนนำร่องของพวกเราเนี่ยยังเป็นโมเดลให้กับโรงเรียนตชดโรงเรียนพระปริยัติธรรม หรือว่าโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกลอีกเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่า คุณูปการของการทำงานในครั้งนี้ก็จะเกิดประโยชน์ต่อการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาได้อย่างแท้จริง ขึ้นมาจากคุณครูเองนะครับ ก็ต้องขอต้อนรับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณดร.อุดมค่ะค่ะ มีสายด่วนมาเลยนะคะรายงานสดๆเลยนะคะจาก ประเด็นเช็คอินที่อยู่ข้างหน้าห้องนะคะเมื่อเช้าเราให้ทุกท่านเนี่ยได้ แสดงความคาดหวังต่อการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะมันช่างบังเอิญซะเหลือเกินนะคะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคือเรื่องการวัดประเมินผลนะคะที่ท่านอยากเรียนรู้อันดับสองเนี่ยตามมาติดๆเลยค่ะเทคนิคการตั้งคำถามนะคะแล้วก็อันดับ3คือการนำความรู้ไปปรับใช้ อันดับ4ได้รับแนวคิดอันที่5ได้รับมุมมองและวิธีการใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคณะทำงานก็คิดว่าที่เราเตรียมไว้เนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะคะแล้วก็น่าจะได้เอากลับไปใช้ประโยชน์ได้แน่ๆเลยโดยเฉพาะ2ข้อแรกโดยเฉพาะ2ข้อแรกนะคะวัดและประเมินผลและเทคนิคการตั้งคำถามได้แน่นอนนะคะ